มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนาวแน่ กรมอุตุเผยสภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาค่ะ กรมอุตุรายงาน ในช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสกับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนค่ะ ส่วนทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปนะคะ วันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีลมแรงนะคะ สำหรับร่องมรสุมจะเลื่อนไปพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรงนันแก่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทางฝั่งของประเทศจีนตอนใต้ในระยะต่อไป โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะคะ คาดหมายค่ะ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพและปริมณฑล สามสิบถึงหนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส วันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้านะคะ รวมถึงมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคเหนือนะคะ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส วันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนวันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายน อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ สามสิบ ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ วันที่ สอง ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง และจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ วันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ตลอดช่วงนะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค วันที่ สองถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ